เอาละค่ะ กลับเข้ามาอีกรอบนะคะ กับ Motoring on Air นะคะ เมื่อสักครู่นี้เห็นไปเนี่ย ให้ดูแบบเกริ่นๆ เป็นน้ำจิ้มไว้ก่อนสำหรับ
คือปกติจะเป็นช่วง
Benz
Test Drive
ใช่
นะครับ แต่สัปดาห์นี้ข่าวเยอะต้องขออนุญาต
อืม
ว่าไอ้คันแดงๆเมื่อกี้นะครับ Mercedes-Benz A-Class เอ สองห้าศูนย์ เนี่ย
ค่ะ
ขอยกยอดไปสัปดาห์หน้า
อ่า
เอามาเรียกเป็นน้ำจิ้มก่อน
ให้ดูแบบว่า อืม อยากรู้อยากดูแต่ต้องรอสัปดาห์หน้า
อ่า
เดี๋ยวเราค่อยมาบอกกันว่าอะไรยังไงนะคะ แล้ว
ก็ ช่วงนี้ เบนซ์ก็มาบุกพวกเก๋ง compact เก๋งเล็กนะครับมี
อืม
A-Class ซี แอล เอ
ใช่
พวกนี้ A-Class นี่จริงๆเปิดตั้งแต่ปีที่แล้วแล้วล่ะ
ค่ะ
นะครับก็ได้ขับตอนนั้นเราไปขับที่เขาใหญ่ นะครับเป็นเป็นอีเวนต์ของเขา A-Class The Driving Experience นะครับ
อืม ค่ะ
แต่คราวนี้เอามาขับแบบเต็มๆแล้วตัวท็อปของเขา
แน่
เอ สองห้าศูนย์ ราคา สองล้านห้า
อืม
สองสี่เก้า อ่ะ นะครับมาดูกันว่ามีความโดดเด่นจริงๆคันนี้ผมจะบอกให้แล้วเป็นเบนซ์ที่ผมไม่ ไม่เคยได้สัมผัส สมรรถนะแบบนี้มาก่อน
อื
หมายถึงด้วยตัวบุคลิกของเบนซ์นะนะเบนซ์แทบจะไม่เคยทำรถบุคลิกแบบนี้
ม ค่ะ
เป็นยังไงน่าสนใจ
แต่เมื่อกี้เมื่อกี้สังเกตไม่ทันตัวเมื่อกี้เป็นแบบสองประตูหรือว่าเป็นสี่ประตูนะคะ
A-Class ครับ
ใช่
A-Class เป็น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 ห้าประตูเป็นใช่
อ๋อเป็นห้าประตูเหมือนกัน อ๋อ เมื่อกี้สังเกตไม่ทันนะคะ อ่ะ เดี๋ยวเรามาดูอาทิตย์หน้าแล้วกันนะคะว่าจะเป็นยังไง เพราะว่าอาทิตย์
เป็นแฮชแบ็กอ่ะเป็นรถอ่าสไตล์แฮชแบ็ก
น่ารักดีอะชอบนะคะ
นะ
อ่ะ แต่สำหรับในสัปดาห์นี้นะคะ มาดูที่รถมอเตอร์ไซค์กันก่อน แต่ขอบอกว่ามอเตอร์ไซค์คันนี้นะคะ
กับ
ก็ไม่น้อยหน้าเบนซ์นะคะคุณผู้ชม เพราะว่าจะเป็นมอเตอร์ไซค์หรูหราเหมือนกัน
อืม
แล้วก็เท่สมกับความเป็น Ducati เลยนะ
ขายดีเลยล่ะครับหลังจากที่บริษัทแม่เข้ามาลงทุนนะครับสร้างโรงงานประกอบ
ค่ะ
ดูคติเนี่ยในเมืองไทยเนี่ยราคาลงมาหลายแสนนะครับผู้บริโภคก็หาซื้อจับจ่ายใช้สอยได้ง่ายขึ้นนะครับ
ค่ะ อืม เมื่อก่อนเนี่ยนะ หลายๆคนที่คิดจะขับ Ducati เนี่ย ที่ที่ที่คิดจะขี่มอเตอร์ไซค์แบบนี้รุ่นนี้เนี่ยนะคะ หลายคนต้องบอกว่า อาจต้องซื้อเป็นรถคันที่สองเหมือนกันน่ะ ไม่ใช่รถคันที่หนึ่ง ไม่ใช่รถคันแรกนะ เพราะว่า สนนราคาที่เขาเปิดตัวตั้งแต่ก่อนหน้านี้นะคะ อย่างที่บอกว่าคือมันก็คือเลย ห้าแสนขึ้นไปแหละ
ครับ
หลายคนเลยบอกว่า เอ๊ะ ถ้า ห้าแสนขึ้นไปนี่ซื้อรถเก๋งไหม
อืม
ใช่ไหม แต่อย่างที่บอกว่ามันอยู่ที่ความชื่นชอบมากกว่า คือคนที่ชอบความเร็วในสไตล์แบบนักแข่งนะคะ มันก็ต้องเป็นเนี่ยแหละ Ducati เลย
ครับ
นะคะ แล้วก็โฉมหน้า ลักษณะทรงต่างๆเนี่ยก็จะเปลี่ยนออกไป ตามแต่ละคอนเซปต์ด้วยนะคะ ซึ่งรอบนี้ที่เรานำข่าวมาฝากกันเนี่ยนะคะ ไม่ใช่เพียงแค่ว่าเขาจะมาเปิดตัวรุ่นใหม่นะคะ แต่เขายังจะเปิดโชว์รูมที่ ใหญ่ที่สุดในเอเชียด้วย
เออประเด็นหลักคือเนี่ยสัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ยคือเปิดโชว์รูม
นี่แหละ เนี่ยแหละ ใช
อยู่ตรงแถวแถวห้าแยกลาดพร้าวครับริมถนนวิภาวดีเลย
่ ค่ะ อืมนะคะ
นะครับข้างๆเซนต์จอห์นอะ
ค่ะ
นะ
เมื่อกี้ที่เราเห็นในในภาพข่าวตอนตอนแรกที่เป็นตึกแดงๆ
ครับ
คืออันนั้นเลยใช่ไหมอ่า
ใช่ใช่
นะคะ ขับขับรถผ่านไป อ๋อ ทีมงานบอกว่าเขาห่อผ้าเอาไว้
ตึกเหรอ
อ่าเขาห่อผ้าไว้
จริงป่ะ
แล้วเขาจะแล้วเขาจะต้องเปิดผ้าอีกไหมเหมือนเปิดตัวรถไหม
ก็เปิดแล้วมั้งเปิดแล้วล่ะเออเห็นแล้วล่ะ
เปิดแล้วนะคะ เรียบร้อยก็จะกลายเป็นโชว์รูมนะคะของ Ducati ค่ะ ซึ่งเขาก็จะเน้นในเรื่องของเอาละอย่างแรกคือต้องเน้นในเรื่องของการโชว์รถแหละ
ครับ
นะคะ อันไหนรุ่นใหม่น่าขับน่าใช้ยังไงเนี่ยเขาก็มาเป็นลักษณะของโชว์รูมแน่นอนนะคะ แต่ว่าสิ่งที่ตามมาหลังจากนั้นก็คือว่าเป็นเรื่องของ after service นั่นแหละ
อืม
นะคะนี่
คนนี้ก็ดูดูวัยรุ่นเนาะดูชิคสีสันเออ
ดูดีอ่ะอ๋อ ดูชิคสมกับรถเขาเลยนะ
นะ
อ๋อเท่อะคือเมื่อก่อนเคยมีโอกาสได้ไปที่สิงคโปร์แล้วไปเห็นโชว์รูมกับช็อปของ Ferrari
ครับ
เราก็ว่าเออมันก็เป็นอารมณ์แบบ เท่ตามสไตล์ Ferrari นะ แต่พอมาเจออันนี้ปั๊บเนี่ยขอบอกเลยนะว่า
<laughs>
คนละคอนเซปต์แต่ออกมาแล้วเนี่ยทำให้รู้ว่าเนี่ยคือ Ducati
ครับ
นะ คือคอนเซปต์ของโชว์รูมเนี่ยมันก็มีผลนะพี่โก้นะออยว่านะ
ครับ
คือทำให้รู้สึกว่าเห็นปั๊บเนี่ยรู้เลยอะว่าเนี่ยคืออะไร
ใช่
รถแบบไหนยังไง
มันก็ช่วยส่งเสริมแบรนด์นะส่งเสริมภาพลักษณ์แบร่นด์แล้วก็นั่นแหละคนก็แบบ
ใช
แหมอยากซื้ออยากเข้าไปสัมผัส
ขอเข้าไปดูเฉยๆก่อนก็ได้
เออเร็วๆนี้เดี๋ยวมี test drive เร็วๆนี้เดี๋ยวมี
เอาให้มัน ได้ feel ก่อน
test drive ด้วยนะคุณเจไปทำ test drive มา
ค่ะสำหรับ
เออ
Ducati ใช่ไหมคะ
ใช่ใช่
นะรอบนี้เนี่ยนะคะเขาก็บอกว่าทุ่มงบไปเนี่ยกว่าร้อยล้านบาทนะคะสำหรับการทำโชว์รูมใหญ่ที่สุดในเอเชียตรงนี้นะคะแล้วก็ใช้พื้นที่นะคะกว่า ห้าพัน ตารางเมตรถือได้ว่าเป็นศูนย์บริการที่ครบวงจรขนาดใหญ่นะคะที่สุดในเอเชียเลยแหละ
ครับ
เพราะฉะนั้นนะคะใครที่ บอกว่าจะซื้อแล้วเนี่ยกลัวจะไม่มีที่ซ่อมไม่มีที่จะมาดูแลหลังหลังการขายนะคะตรงนี้ก็สบายใจได้ละว่ามีแน่นอนนะคะรวมไปถึงว่าได้มีการเปิดตัวรถบิ๊กไบค์สองรุ่นใหม่ด้วย
อืม ครับ
ถ้าได้เห็นเมื่อสักครู่นี้นะคะที่ในฟุตภาพเมื่อกี้นะคะก็จะเห็นเลยนะคะว่ามีมอเตอร์ไซค์บิ๊กไบค์สองรุ่นนะคะที่บอกว่าเป็นรุ่นล่าสุดเนี่ยนะคะก็จะมีในรุ่นของ Hyperstrada นะคะแล้วก็ Hyper Motard นะคะสองรุ่นนี้เนี่ยก็เป็นอีก
อืม
อีกเรียกว่าอะไรเป็นทางเลือกสำหรับการขับเคลื่อนนะคะก็คือว่าเป็นการให้กำลังเนี่ยนะคะ แบบหนึ่งร้อยสิบแรงม้านะคะคันเร่งไฟฟ้าเกียร์หกสปีด นะคะแล้วก็จะใช้เป็นเครื่องยนต์นะคะแบบ L-Twin ค่ะ แปดสองหนึ่ง แปดร้อยยี่สิบเอ็ด ซีซี อืมนะคะแล้วก็มีการระบายความร้อนด้วยน้ำ แสดงว่ากำลังขับเครื่องของมอเตอร์ไซค์เนี่ยมันอาจจะเกิดความร้อนแล้วยิ่งมอเตอร์ไซค์ที่แบบเป็นเครื่องยนต์ใหญ่ๆอย่างเงี้ย
ครับก็ระบายความร้อนด้วยน้ำ
มันคงต้องใช้การ ใช่
ครับ
มันคงต้องใช้การระบายความร้อนที่ดีเหมือนกันนะคะสนนราคาในสองรุ่นนี้
เป็นไงครับ
นะเก๋กิฟกูดมากเลยพี่โก้สำหรับ Hyper Strada นะคะ ห้าแสนสี่หมื่นเก้าพันเก้าร้อยบาทเป็นไงล่ะ
อืมครึ่งล้าน
ครึ่งล้านนะคะและอีกหนึ่งรุ่นนะคะเป็น Hyper Motard นะคะ สี่แสนเก้าหมื่นเก้าพัน
อืม
ลดลงมาอีกนิดหนึ่งนะ สี่แสน กว่าๆก็เกือบ ห้าแสน นะคะซึ่งตัวนี้เนี่ยเขาบอกว่าเป็นการขึ้นลายประกอบในไทยทำให้ราคานี้เนี่ยถูกลงมาจากเดิมเนี่ยถึงเกือบ สองแสน
ครับ
อ่าเพราะว่าเมื่อก่อนเนี่ยเขาจะมีบางรุ่นเนี่ยที่มีการประกอบในไทยด้วยแล้วก็นำเข้าแบบทั้งคันมาเลยนะคะมีรุ่นที่นำเข้าทั้งคันมาด้วยเช่นเดียวกันนะคะซึ่งก็นำมาโชว์ใน ศูนย์ดูคาติแห่งนี้ด้วยเหมือนกันเรียกได้ว่าคือเอาละตอนนี้ใครได้ชื่นชอบสำหรับมอเตอร์ไซค์ในสไตล์นี้นะคะแล้วก็รวมไปถึงแบบนี้ค่ะบิ๊กไบค์ในสองรุ่นใหม่ๆจากดูคาตินะคะก็ ไปดูกันได้
ครับ
แต่เขาเน้นสีแดงเนาะ
ใช่ใช่เป็นเป็นเหมือนเฟอร์รี่แหละมันก็จะมีสีโทนที่
เก๋มาก อืม ที่เป็นแบบเฉพาะของเขาอืมแต่ก็แต่ก็เห็นเมื่อก่อนเนี้ยก็เห็นมีหลายๆคนขับสีเหลืองบ้างสีน้ำเงินบ้างแต่ว่าถ้าจะเอาแบบว่าที่เห็นแล้วเป็นกิมมิคแล้วชัดเจนมากเนี่ยควรจะเป็นสีแดง
โดดเด่นใช่ใช่ นะครับ ครับ
นะเฉียบเฉียวขนาดนี้นะคะอ่ะมาอีกหนึ่งรุ่นนะคะของมอเตอร์ไซค์แต่ว่ารุ่นนี้เนี่ยก็เป็นสไตล์วินเทจ
ฮะ
อย่างที่บอกว่าราคาเนี่ยพอกันเลยนะคะแต่คลาสสิกมากๆนะคะกับ
คลาสสิก เออ
Vespa ค่ะซึ่งก็มีการฉลองโชว์รูมใหม่ด้วยเช่นเดียวกันเดี๋ยวนี้เขาเน้นเปิดโชว์รูมนะพี่โก้เนาะ
คืออย่างนี้จริงๆจะว่าไปทั้งสองยี่ห้อเนี่ย
ค่ะ
โชว์รูมเดิมเนี่ยเขาไม่ใหญ่
อืม
คือจริงๆเขาเพิ่งจะเริ่มมาทำตลาดเมื่อไม่กี่ปีมาเนี่ยนะครับ
ค่ะ
เริ่มเริ่มลุกตลาดอย่างจริงจังฉะนั้นโชว์รูมตอนแรกที่เข้ามาทำเนี่ยไม่ไม่ค่อยใหญ่ อย่างเวสป้าเนี่ยโชว์รูมโชว์รูมอยู่แถวทองหล่อเป็นเกือบเกือบห้องแถวเลยอะน้องอ้อย
เล็กมาก
คือเล็กคือมันก็ดูหรูหรานะครับแต่ว่ามันมันเหมือนเอาห้องแถวมา
ค่ะ
renovate อ่ะ
อ่า
มันก็ไม่ยิ่งใหญ่
อ่าเพราะฉะนั้น
แต่ว่าล่าสุดเนี่ยเนี่ยตรงริมถนนพระรามสี่เนี่ย
ค่ะ ขยายเลยแหละ
ก็เป็นแบบ standalone ใหญ่โตโออามีศูนย์ขายศูนย์ซ่อม
ใช่ ค่ะ
ครบวงจร
ก็ถือได้ว่าเขาใช้คำว่าเป็นแบบ flagship store เลยนะ
ครับ
คือถือว่ามันเป็นศูนย์ที่ใหญ่ที่สุดในในประเทศไทยก็ว่าได้นะคะสำหรับ Vespa แล้วก็ในงานเปิดตัวโชว์รูมในครั้งนี้นะคะเขาก็ได้มีการเปิดตัวสำหรับ Vespa รุ่นพิเศษด้วยนะ
ครับ
คือส่งมาเรียกได้ว่าคือเป็นสไตล์แบบ Vintage Limited Edition เลยแหละสำหรับใครที่คิดว่าอยากจะได้ความแตกต่างความเป็นแบบ
อืม
unique เฉพาะเนี่ยนะคะมีเพียงแค่สีละสามร้อยคัน
ครับ
ทั้งหมดเนี่ยหกร้อยคันเท่านั้นเองนะคะตอนนี้ที่ทำออกมาก็จะเป็น Vespa นะคะในรุ่น แอล เอ็กซ์ นะคะ หนึ่งสองห้า นะคะสามวา Special Vintage Two Tone นะ เป็นแบบสีเขียวโซดา นี่ แล้วก็อีกสีหนึ่งนะคะ เขาใช้ว่าสีฟ้าคำรนโอ้โห
เขียวโซดากับฟ้าคำรน
สุดยอดเลยอะใคร
เออเหมือนหนังจากจังวงช่องเจ็ดเลย
ใครคิดชื่อเนี่ย อยากจะเห็นหน้าคนคิดชื่อจริงๆเลย คือถ้าจะบอกว่าเป็นแบบเขียวโซดากับฟ้าขาว มันก็ดูไม่ค่อยเก๋ใช่ไหม
<laughs> ไม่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 
มันต้องเป็นฟ้าคำรนใช่ไหม
ใช่ใช่
นะคะ อันนี้คือเป็นแบบ two-tone ในสไตล์วินเทจ
แต่สวยนะ
คลาสสิกนะ อืม
คันเท่าไหร่เนี่ย
หืม ราคานะคะ อยากจะบอกว่า เออ เดี๋ยวนะ หา
เกือบแสนอ่ะ
ขอหาก่อนนะ เกือบเกือบแสนอะเก้าหมื่นเจ็ดพันเก้าร้อย
อืม ครับ
น่ะ เป็นไงล่ะ มมอเตอร์ไซค์
โอ้ยยังไม่เท่าไหร่แต่นี่สวยจริงนะคือเวสป้าเนี่ยต้องพยายามพยายามทำให้มันเป็น limited edition อ่ะมันมันมีผลเรื่องคนซื้อไปเก็บเนี่ยนะ
อืม ใช่
แล้วเขาก็หวังผลเรื่องขายเหมือนกันต้องราคาต้องไม่ตกเผื่อๆบางทีรุ่นบางรุ่นเนี่ยขายต้องได้กำไร
ใช่ แต่มันก็แปลกตรงที่ว่าหลายๆคนเนี่ยเคยซื้อรถมาแล้วพอจะขายราคาตก แต่สำหรับความเป็นเอกลักษณ์เฉพาะในบางในในในบางอย่างอืม
อืม ใช่เนี่ยเขาก็เลยเน้นว่า ผลิตจำกัดผลิตน้อยคือก่อนหน้าวันเปิดตัวโชว์รูมนะแล้วก็ก่อนในเปิดตัวเอ่อไอ้ฟ้าโซดาเขียวคำรนเนี่ย
ค่ะ อืม
เขาเปิดอีกรุ่นหนึ่ง
เขียวโซดาฟ้าคำลน
อ่าตะกี้พี่พูดว่าอะไร
ตะกี้พูดว่าฟ้าโซดา
เขียว ฟ้าโซดา
<laughs> เขียวเขียวโซดา
เขียวโซดา เออนั่นแหละปกติพี่ผสมน้ำเปล่าไงพี่เลยไม่รู้ไม่ก่อนหน้านั้นมันมีอีกรุ่นหนึ่งเอ่อเก้าสี่หกนะครับก่อนก่อนงานเปิดตัวโชว์รูมเนี่ยสองสามวัน
<laughs> ค่ะ อืม
นะครับเอ่อเครื่องยนต์หนึ่งร้อยยี่สิบห้าซีซีเท่านั้นแหละ
ตัวนี้เลยปะ
ผลิตห้าสิบคันเนี่ยครับ
อือหือ
ขายอยู่คันละ สี่แสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทคันนี้ที่พี่ว่าแพงเนี่ย
ถ้าเทียบคันนี้สี่แสนเมื่อกี้นะ
นั่นน่ะสิ
กับกับดูคาติเมื่อกี้สี่แสนเหมือนกันเนี่ย
ครับ
เอาอะไรดีอะซื้ออะไรดี
โอ้โหคันนี้พี่ว่ามันก็ดูดิแต่มันสวยนะคือเขามีเขามีลูกเล่นอะไรที่เป็นของเขาแบบแบบเอ่อ
เอาแต่มันก็สวยในสไตล์ของเขา มันเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ มันคือนี่แหละ เห็นปั๊บเนี่ย รู้เลยค่ะว่านี่คือเวสป้า
กับ
ถูกไหมแล้วเรื่องของดีไซน์ curve ต่างๆ เนี่ย เมื่อกี้ถ้าเห็นเนี่ยก็คือว่าเบาะที่นั่งเนี่ยก็แบบ
ใช่ใช่
เล่นระดับแบบ
มันก็โดดเด่นกว่าเวสป้าทั่วไปอ่ะ
อืม แต่ถ้าเรามองว่ามันก็คือเป็น เป็นความเนี่ยดูสิดูเบาะสิ เก๋อะแต่คนนั่งจะหงายหลังไหม
<laughs> เขาบอกเมืองไทยมีห้าสิบคัน
อืมสี่แสนอะไรนะสี่แสนเก้าอ่ะ
สี่แสนเก้าเก้าครับห้าแสนนะครับ
ก็เท่ากับตัวเมื่อกี้เลยนะ เท่ากับตัว Big Bike นะคะ
ใช่
ของ Ducati เลยอะสี่แสนเก้า
อืม
Hypermotard นะคะ เท่ากันเลยกับตัวนี้ที่เป็น Limited เฉพาะของ Vespa Classic อ่ะ
มีสองสีครับนั่นแหละสีขาวแบบตะกี้กับสีดำ
เอา มีชื่ออีกไหม
ไม่รู้ไอ้ดำไอ้ขาวเลย
พี่โก้
อ่า
ขนาดไอ้คันละเกือบเมื่อกี้อะไอ้เก้าหมื่นเจ็ดเนี่ยเออไอ้คันละเกือบแสน
เกือบแสน ไอ้นั่นมันก็ยังพอไหวนะเพราะว่าเขาขายกัน rate นี้อยู่แล้วเวสป้าเก้าหมื่นแสนหนึ่งใช่ไหม่
อื ม ใช
โอ้แต่คันนี้เก้าสี่หกห้าแสน
สี่แสน เกือบเกือบห้าแสนนะคะอ่ะก็เป็นทางเลือกใหม่แล้วกันนะคะ แล้วเดี๋ยวยังไงเบรกหน้าเรากลับมาคุยกันถึงเรื่องของยางรถยนต์นะคะที่บอกว่าเป็นน้องใหม่นะคะสำหรับโนเกียนไทยนะคะ
ครับ
แล้วก็เดี๋ยวมาดูกันว่ายางที่ดีควรจะเลือกใช้อะไรยังไง
ครับ
นะคะ แต่ในเบรกนี้นะคะทิ้งท้ายกันไปสำหรับ Pretty Boy
มีพิตตี้แค่
Pretty Boy
ฮะเดี๋ยวเดี๋ยวอะไรนะ
Pretty Boy เป็น Pretty หนุ่ม
เอา พิตตี้บอย ไม่ได้ผู้ชาย
อ่าเป็น Pretty หนุ่มหล่อนะคะจากเวสป้าเนี่ยแหละ
มีงี้ด้วยเหรอ
จะเป็นยังไง ไปดูเลย
โอ้ตาย
<laughs>
Just getting going 'cause I can't get started. It doesn't matter if you can't say no. You say I'm never gonna be disheartened. You only tell me what I need to know. It doesn't matter if it left us stranded. I'll build a raft and sail us back to shore. It's not the way that anybody planned it. You know we should have thought about all this before.